สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเรื่องหนึ่งในใต้ล่า ซึ่งเป็นภาคต่อมาจากสัพพยุทธทะลุฟ้า และมหายุทธจุดพิภพ โดยภาคนี้จะดำเนินเนื้อเรื่องโดยพระเอกคนที่สามอย่างมู่เฉิน มารับฟังรับชมกันได้เลยจ้า เปิดเนื้อเรื่องมาเราจะอยู่กันในสถานที่ที่เรียกว่าสงครามเทพยุทธ สงครามเทพยุทธนี้จะคัดเลือกเด็กที่มีความสามารถจากแต่ละมุมเพื่อมาสู้กันในสงครามนี้ และสงครามนี้จะเป็นการสู้กันแบบถึงตายทุกคน สงครามดังกล่าวจะดำเนินเนื้อเรื่องไปแบบสองท่อน ท่อนแรกจะเป็นการฝึกจิตใจให้เด็กเหล่านั้นเป็นคนที่มีความเด็ดขาดและอยู่เหนือกว่าอายุของตนเอง ส่วนช่วงที่สองจะเป็นการเพิ่มพูนการฝึกที่รวดเร็ว จากการฝึกปกติ แต่มู่เฉินของเราที่เป็นพระเอกของเนื้อเรื่องนี้ จะถูกคัดออกจากสงครามเทพยุทธ เขาเพียงได้ฝึกเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้น ส่วนช่วงหลังเขาถูกคัดออกเนื่องจากเหตุการณ์ร้ายแรง เขากลายเป็นยมทูตโลหิต เพราะถูกแผนการของใครบางคน สุดท้ายจึงถูกเหล่าบรรดาผู้อาวุโสจากภาคเบญจภาคี คัดออกจากสงครามเทพยุทธ สำนักศึกษาไปริงแห่งนี้ต้องบอกว่าอยู่ในมณฑลไปริง ซึ่งมณฑลไปริงนั้นเป็นมณฑลเล็กๆ ที่แทบจะไม่เคยมีเด็กคนใดได้ถูกคัดเลือกเข้าสู่สงครามเทพยุทธมาก่อน แต่สำหรับมู่เฉินเป็นกรณีพิเศษ หลังจากเขาถูกเตะออกมาจากสงครามเทพยุทธมู่เฉินก็กลับมาศึกษาต่อในสำนักศึกษาไปริง โดยเขาจะมีเหมือนกับพี่สาวคนสนิทอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าถังเฉียนเอ๋อ ถังเฉียนเอ๋อนั้นเป็นลูกสาวของเพื่อนสนิทพ่อมู่เฉิน โดยตั้งแต่เด็กทั้งสองเคยเล่นด้วยกัน ในจังหวะที่มู่เฉินกำลังฝึกทำสมาธิ ถังเฉียนเอ๋อเองก็ต้องการทดสอบพลังฝีมือของมู่เฉินว่าไปถึงระดับใดแล้ว หลังจากนางลองทดสอบพลังฝีมือดู ก็พบว่าตอนนี้มู่เฉินเลื่อนขึ้นจากระดับกันยิ่งขึ้นสู่ระดับหลินตงขั้นต้นไปที่เรียบร้อย แน่นอนนางรู้สึกทึ่ง หลังจากนั้นนางก็บอกกับมู่เฉินว่า ทางด้านนางจะพามู่เฉินไปที่ที่สนุกที่หนึ่ง มู่เฉินก็ว่านอนสอนให้ตามนางไป แต่ในจังหวะนั้นนางกับเผลอหลุดเกี่ยวกับสงครามเทพยุทธ ซึ่งเรื่องนี้คือสิ่งที่เป็นเหมือนแผลใจของมู่เฉิน หลังจากนั้นมู่เฉินก็เปลี่ยนเรื่อง พร้อมเดินไปกับนาง โดยระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินไปด้วยกันนั้น ทางด้านทางเฉียนเอ๋อเองก็บอกกับมู่เฉินว่า ในสำนักไปริงแห่งนี้มีสถานที่ที่วิเศษมากในการฝึก นางจะพาเขาไปดู ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเดินอยู่นั้น ก็มีคนจากหอตะวันตกติฉินนินทาทางด้านมู่เฉินว่า สาเหตุที่โดนเตะออกมาจากสงครามเทพยุทธเป็นเพราะสงครามเทพยุทธนั้นน่าจะเลือกคนผิดละมัง เพราะในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีใครถูกตัดสิทธิ์กลางคันมาก่อน ทางเฉียนเอ๋อพอได้ยินแบบนี้ก็ไม่พอใจ ตัวนางก็ด่าไปว่าไอ้เจ้าพวกไม่มีสมอง วันๆเอาแต่ฉิฉินนินทาชาวบ้านเขาไปทั่ว ไม่รู้จักเอาเวลาไปฝึกฝนให้ตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้น ถ้ารอบหน้าข้าได้ยินอีกครั้งหนึ่งข้าจะแส้ฟาดเจ้าให้ตาย ตอนนี้มีเจ้าสำนักอาจารย์ศรีและอาจารย์โม่ต่างเดินมาด้วยกัน พวกเขาทั้งสามเป็นคนที่ดูแลสำนักศึกษาไปหลิง โดยอาจารย์ศรีจะดูแลเกี่ยวกับหอตะวันตก อาจารย์โม่จะดูแลเกี่ยวกับหอตะวันออก ในจังหวะนั้นทางด้านเจ้าสำนักเสี่ยวก็เอ่ยถามกับอาจารย์ศรีขึ้นมาว่า อาจารย์ศรีลูกศิษย์ในหอตะวันตกของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์ศรีก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีคนที่น่าสนใจอย่างหลิวหยาง ซึ่งเป็นคนจากเมืองหลิว เขานั้นค่อนข้างจะแข็งแกร่ง ถ้าท่านเจ้าสำนักได้เห็นความสามารถของเขา ท่านต้องชื่นชมเขาแน่ ทางด้านเจ้าสำนักเสี่ยวก็เอ่ยไปถามกับทางด้านของอาจารย์โม่ว่า ตอนนี้มู่เฉินเป็นอย่างไรบ้างแล้ว ทางด้านอาจารย์โม่ก็ตอบไปว่ามู่เฉินตอนนี้ขึ้นสู่ระดับหลินตงขั้นต้นแล้ว อีกไม่นานน่าจะขึ้นสู่ระดับชั้นฟ้าได้ แต่ในจังหวะนั้นทางด้านอาจารย์ศรีก็เอ่ยขึ้นมาว่ามู่เฉินเป็นคนที่เข้าร่วมสงครามเทพยุทธและก็ถูกเตะออกมากลางคัน ข้าว่าเขาไม่ได้ฝึกยุทธมาเป็นเวลาหนึ่งปี ท่านน่าจะส่งเขากลับไปที่เมืองมู่จะดีกว่าไหม ไปช่วยพ่อเขาเสริมความแข็งแกร่งให้กับเมืองตนเอง แน่นอนในจังหวะนั้นเจ้าสำนักเสี่ยวเองก็เอ่ยห้ามว่าพวกท่านทั้งสองไปเตรียมลูกศิษย์มาให้พร้อมสำหรับงานประลองจะดีกว่า ข้าอยากจะดูผลลัพธ์ในงานประลองมากกว่าฟังที่พวกท่านพูด ในจังหวะที่มู่เฉินกับถังเฉียนเอ๋อเดินผ่านนั้นหลิวหยางที่กำลังพินและสบถบอกว่าว่าเขาเบื่อมากๆ เบื่อกับการที่อยู่ในชั้นแดนดินแล้ว เขาอยากจะขึ้นไประดับที่สูงกว่าคือชั้นแดนฟ้า ในจังหวะนั้นทางด้านหลิวมู่ไปก็บอกว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องรีบร้อน อีกไม่นานเจ้าก็จะสามารถขึ้นสู่ชั้นแดนฟ้าได้จากงานประลองที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ถ้าเจ้าขึ้นสู่ชั้นแดนฟ้าได้ เจ้าจะมีสิทธิ์ได้รับคัดเลือกเข้าสู่ภาคเรียนเบญจภาคีได้ และภาคเรียนเบญจภาคีคือความใฝ่ฝันของเหล่าบรรดานักเรียนของสถานศึกษาไปหลิง หลังจากนั้นหลิวมู่ไปก็พูดต่อว่าท่านพ่อวางแผนที่จะรวมมณฑลไปหลิงให้กลายเป็นปึกแผ่น โดยตระกูลหลิวขึ้นเป็นใหญ่ คำพูดนี้ของทางด้านหลิวมู่ไปเป็นการบอกในในว่าในอนาคตทางด้านตระกูลหลิวจะเตรียมตัวปะทะกับตระกูลมู่แล้ว และทางด้านหลิวมู่ไปยังพูดต่อว่าสำหรับคุณชายมู่คนนั้นฝากให้เจ้าเป็นคนจัดการด้วยแล้วกันหลิวหยาง ในจังหวะที่มู่เฉินกับถางเฉียนเอ๋อกำลังเดินไปด้วยกันนั้น พวกเขาทั้งสองก็ได้ยินว่าตอนนี้หอตะวันตกกำลังมารังแกหอตะวันออก จึงทำให้พวกเขาต้องรีบไปดูสถานการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในทางฝั่งของฐานฉิงซานนั้นก็แทบจะไม่สามารถสู้กับมู่หยวนที่ไม่หาเรื่องได้แม้แต่นิดเดียว และทางด้านของมู่หยวนที่เป็นคนมาจากหอตะวันตกก็พยายามพูดจายั่วยุทางด้านฝั่งของหอตะวันออกทุกอย่าง เพื่อทำให้ฝั่งนี้เนี่ยต้องทำการนับต่อสู้กับพวกเขา โดยการดูถูกเหยียดหยามมากมาย ส่วนทางด้านทางชินซานเองก็ยอมสู้จนตัวเองได้รับบาดเจ็บ ถึงขนาดที่ว่าบอกว่าถ้าเจ้าปะทะกับพี่มู่ เจ้าไม่มีทางชนะแน่นอน พอทางด้านของมู่หยวนถูกพูดแทงใจดำแบบนี้เขาก็เกิดความโมโหขึ้นมา คิดจะทำร้ายฐานชิงซานให้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ในจังหวะนั้น มู่เฉินกลับปรากฏตัวออกมาพอดิบพอดี พอมู่เฉินปรากฏกายออกมามู่เฉินก็ถามกับฐานชิงซานว่าพวกเจ้าเป็นอะไรหรือไม่ ทางฐานชิงซานก็ตอบว่าพวกเขาเองไม่ได้เป็นอะไร พี่มู่มาได้อย่างไร หลังจากนั้นมู่เฉินก็บอกว่าพวกเจ้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ที่เหลือปล่อยให้ข้าเป็นคนจัดการเอง ทางด้านมู่หยวนนะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าในเวอร์ชันนิยายเนี่ยไอหมอนี่มันชื่ออะไรกันแน่นะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีแค่ไม่กี่ตัวหรอกที่เหลือก็จะเป็นพวกปลาซิวปลาสร้อย แต่ในนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามู่หยวนผมก็จะเอาตามที่เขาแปลมาแล้วกันนะครับ โดยการบอกกับมู่เฉินว่ามู่เฉินน่ะทำให้มณฑลเปหลิงเนี่ยต้องแปดเปื้อน เพราะสิทธิ์ในการเข้าสู่สงครามเทพยุทธในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมู่เฉินได้รับแต่กลับทำให้มันเสียเปล่า ถ้าพี่ชายของเขาได้แล้วก็นะ มันจะกลายเป็นเกียรติยศของมณฑลเปหลิง สุดท้ายมู่เฉินก็ได้บอกว่าพอหรือยังจะสู้ไหม แต่ก่อนหน้าที่มู่เฉินจะพูดมีคนคนหนึ่งที่กำลังรำคาญอยู่ นั่นก็คือทางเชียนเอ๋อทางเชียนเอ๋อเนี่ยบอกจะไปพูดกับไอ้พวกปลาซิวปลาสร้อยพวกนี้ทำไม ไอ้พวกนี้เป็นเป็นกากเดน ไม่มีสมองในการคิดเอง พวกโง่ รีบๆต่อยมันให้จมธรณีไปก็ได้จบๆไปแล้ว ตรงนี้ผมเติมแล้วกัน หลังจากมู่เฉินล่มลงมือ มู่เฉินก็สามารถเอาชนะพวกเขาทั้งสามคนได้แบบง่ายๆ หลังจากนั้นมู่เฉินก็เลยถามกับมู่หยวนว่า พวกแกจะขอโทษกับสิ่งที่พวกแกทำหรือไม่ มู่หยวนเองก็ไม่ยอมขอโทษถึงขนาดที่ว่าใช้ฝ่ามือที่เป็นเคล็ดวิชาของตัวเองในการโจมตีมู่เฉิน แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ในจังหวะที่มู่เฉินกำลังจะปิดบัญชีนั้น กลับมีคนผู้หนึ่งปรากฏกายขึ้นมา คนที่ปรากฏกายก็คือหลิวหยางหลิวหยางเนี่ยพอปรากฏกายออกมา ก็บอกว่าทางว่านมู่เฉินเนี่ยไม่คิดจะเห็นหอตะวันตกของพวกเขาอยู่ในสายตาใช่ไหม ถึงได้มาทำร้ายคนจากหอตะวันตกของพวกเขา มู่เฉินก็เลยตอบกลับไปว่าพวกแกไม่มีตาดูหรือไงว่าคนจากหอตะวันตกเป็นคนทำร้ายหอตะวันออกก่อน ดูสิบาดเจ็บกันหลายคนเลย หลังจากนั้นทางด้านของหลิวหยางก็ไม่พอใจ ตัวเขาบอกว่าข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าเนี่ยจะอวดดีไปได้ขนาดไหน แน่นอนว่าหลิวหยานั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งของชั้นแดนดิน แต่เขาอิจฉาที่มู่เฉินสามารถเข้าสู่สงครามเทพยุทธไปได้ ก็เลยพยายามบอกกับหลายๆคนว่าสิ่งที่มู่เฉินทำได้นั้นเป็นเพียงแค่โชคช่วยเท่านั้น ไม่อย่างนั้นมู่เฉินไม่ทางโดนเตะออกมา มู่เฉินก็เลยบอกว่าถ้าเจ้าอยากจะรู้ว่าโชคช่วยหรือไม่ทำไมเจ้าไม่ลองมาทดสอบดูล่ะ ทางด้านหลิวหยางก็บอกว่าเขาจะทำให้มู่เฉินเนี่ยได้รู้ว่าตัวเขาไม่มีอะไรพิเศษเลย เป็นเพียงเพราะโชคช่วยเท่านั้น ในจังหวะที่ทั้งสองคนเตรียมตัวจะเข้าปะทะกันนั้น กลับปรากฏอาจารย์โม่เข้ามาห้ามเอาไว้พอดิบพอดี พออาจารย์โม่ปรากฏตัวมาอาจารย์โม่ก็บอกว่าพวกเจ้าจะมาประลองกันแบบมั่วซั่วแบบนี้ไม่ได้ มันมีสนามประลองเอาไว้สำหรับการประลองยุทธโดยเฉพาะ และอีกไม่นานนี้จะมีการประลองเพื่อขึ้นสู่ชั้นแดนฟ้า ถ้าพวกเจ้าสามารถขึ้นสู่ชั้นแดนฟ้าได้ โอกาสที่จะเข้าสู่ภาคเบญจภาคีก็จะยิ่งมากขึ้น ดังนั้นถ้าพวกเจ้าคิดจะประลองกันก็ให้ไปประลองที่ลานประลองที่จัดเอาไว้ ทางด้านหลิวยาก็บอกว่าตัวเขากล้าไปอยู่แล้ว เขาไม่มีทางกลัวแน่นอนสำหรับการประลองบนลานประลองนะ แต่กลัวว่าคนแถวนี้จะไม่กล้าไป มู่เฉินเองก็ทำการคิดเกี่ยวกับภาคเบญจภาคี เพราะเขามีคำสัญญาที่ให้เอาไว้กับสตรีนางหนึ่ง เขาจะต้องไปที่ภาคเบญจภาคีได้ หลังจากนั้นมู่เฉินก็รับคำท้าว่าเขาจะไปประลองที่ลานประลองกับหลิวหยาง แน่นอนเขามีการแซะว่าการไปลานประลองครั้งนี้สงสัยต้องพกไม้เอาไว้ตีหมาด้วยแหละ เพราะหมามันชอบเห่า หลังจากคำพูดนี้พูดจบก็ทำให้มีเสียงหัวเราะมากมายตามมา แน่นอนทางด้านทางเฉินเอ๋อเองก็เป็นห่วงมู่เฉิน เพราะมู่เฉินยังไม่ได้ฝึกเกี่ยวกับเคล็ดวิชาจะไปต่อสู้ที่ลานประลองไหวแน่หรือ แต่มู่เฉินเองก็ไม่ตอบ เพราะเนื่องจากว่าสงครามเทพยุทธมันโหดเหี้ยมมากกว่าที่นี่ โอเคครับ ต้องบอกว่าในเนื้อหาระหว่างนิยายกับทางด้านของอนิเมะเนี่ยมีการเอ่อเปลี่ยนแปลงตรงหลายจุดเนาะ ดังนั้นผมเองก็พยายามนะครับให้มันสอดคล้องกันมากที่สุด หรือใช้คำเรียกที่ง่ายที่สุดแล้วกัน อ่ะ ไปแล้วครับ